โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตะลุยหอคอยต่อจากเดิมนะครับ EP ที่แล้วก็รอบนี้ก็จะมาลุย stage บอสนะครับที่ 110 นะ ชั้นที่ 110 นะครับ ตัวละครตัวนี้ที่ผมไปดูมาก็เหมือนจะเป็นธาตุไม้นะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าธาตุมืดเสียเปรียบนะด้านเนี้ย <laughs> เขาไม่ได้บอกหรอกแต่เขาเขียนไว้ไง เราก็จะมาลองเซตนี้กันเลยนะครับว่า มันจะแบบโหดหรือเปล่านะ เรียกไปก่อนเลยนะครับแท้ง3เลน เพื่อเอาไว้ดูเชิง น่มาตรงพอดีเลย ผมอุตส่าห์ดาวเล่นๆไว้ จริงๆไม่ได้ดาวหรอกก็เรียกไปงั้นเนี่ย <laughs> เลนล่างอะแต่มันเสือกออกมาตรงพอดีไง อันนี้คือรีไวคือผมไม่ได้ใส่ตีโดนแน่นอนอะไรเลยนะครับพวกตัว damage อะไรอะ คือถ้าชนะได้ก็คือว่าชนะธาตุแบบ 100% เลยนะ เพราะว่าเกียร์โจมตีโดนแน่นอนยังอยู่กับเลมไง ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกลับคืนมาเลย แต่ถ้ามีเกียร์เพิ่มเดี๋ยวก็ไปหามาใส่ครับ แต่รอรอบหน้าแหละผมก็พยายามเก็บเพชรอยู่เพื่อจะได้สุ่มเกียร์ เนี่ยแต่พอไม่มีเลมแล้วมันแบบมันทำระยะยาก ถ้าเลมมันตีกลับไปได้มันจะเคลียร์เหมือนเคลียร์มอนอะเคลียร์มอนไปข้างหลังสุดแล้วค่อยแบบเดินมาใหม่อะ แต่พอมันไม่มีแล้วมันแบบเนี่ยเราเล่นยากไง โดนเสกไปดิ แต่จริงๆธาตุมันก็ดูจากสีตัวมันหรือเปล่าวะ <laughs> เนี่ยตัวมันสีเขียวไงก็เลยธาตุไม้ไง แต่หมดละดาวผมไม่ได้อะไรเลยนะ X หมดเลยข้างบนนะ มันจะผ่านปะวะ เหมือนมันไม่น่าผ่านเลยเนาะ ผมก็ อยากจะยื้อไปเรื่อยอ่ะอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่ะมันก็มีทุบกำแพงหนึ่งละ โอ้เดี๋ยวกลับมาเลนกลางเลนกลางโดนอีก ไหวไหมเนี่ย โหเลนบนชนะเลนกลางแม่งจะ ตายแล้ว เฮ้ยทำเป็นเล่นมันเหลือ81แล้วเนี่ย3 นาทีทันเปล่าวะโอ้โหเลนล่างตายหมดเลยพระเจ้าช่วย ไม่มีพระเจ้าตอนเนี้ย ไปเลนบนอีกอะนะแล้วดูนะ มันไปอยู่หลังไอ้นั่น หลัง ranger มันว้าไปอยู่หลัง ranger แล้วเราก็ต้องเรียกตัวละครมาใหม่อีก โอ้ เมื่อกี้เหมือนท่ากระโดดเปิดกีบดอกไม้ไปแล้ว <laughs> ท่าอะไรวะ เฮ้ยแต่ผมก็ไม่คิดว่าเราจะต้านอยู่ได้ด้วยเนี่ย <laughs> แม่งต้านได้อีกอะ มันเพราะใครวะที่ต้านไว้ได้เนี่ย อุ้ยตายเลยวะต้านไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยแต่มันก็เอาเรื่องนะเนี่ยมันก็มีสิทธิ์แพ้เหมือนกันนะเนี่ย ที่ผมไม่กด auto เพราะว่าผมจะได้เลือกตัวละครที่ จะเอามาลงเล่นเองเลยนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องใช้ bot อ่ะ ใช้มือล้วนอ่ะ แต่ตอนนี้มันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ย ผมว่าไอ้นี่ก็ดี กินโทคิแบก แล้วก็ซากุระเสก ซากุระก็เสกให้เฮ้ยมันจะตายแล้วนะมันอีกนิดเดียวเองนะ 20% อ่ะทันปะวะ1 นาทีอ่ะ เฮ้ยอีกนิดเดียวเองว่ะ 13% ละ อ้าวโดนเสกเฉย เจอซากุระเสกไปดิน้อง โหเลนกลางก็จะเอา เหลือ 7% แล้ว โอ้40 วิเอ้ยเหลือ 1% แล้ว โอ้ชนะจนได้ <laughs> ชนะเฉยเลย <laughs> เฮ้ยตอนแรกไม่คิดว่าจะชนะด้วยเนี่ย กะแค่จะลองทีมเฉยๆไงว่ามันจะแบบผ่านหรือเปล่านะครับ110ก็ ผ่านไปแล้วก็ไปต่อกันที่111เลยนะครับก็ บัฟธาตุไฟใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะ เพราะว่าทีมที่เราเล่นเมื่อกี้ก็เป็นธาตุไฟอยู่แล้ว ธาตุไฟได้เปรียบ โอ้ งงเลย ตีไปตีมายื้อไปยื้อมาชนะเฉย <laughs> แต่ก็ทำให้รู้นะครับว่ามันก็แบบไม่จำเป็นต้องใช้ โจมตีโดน เกียร์ใช้เกียร์โจมตีโดนแน่นอนอะแต่ถ้ามีดีก็ผ่านง่ายครับถ้าไม่มีก็จะแบบเมื่อกี้ถ้าผมว่าถ้ามีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะผมว่าชนะไปนานแล้ว เพราะเมื่อกี้มันตีไม่ค่อยโดนไงแบบตีพลาดตีพลาดอะ แล้วก็ ผมไม่มีตัว buff ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยทีมเนี้ยมันไม่มีตัว buff แบบ buff บอสเนี่ยไม่งั้นมันก็คงตายเร็วกว่านี้ไปแล้วนะ มันก็เลยยื้อไปนานเนี่ยถ้ามีตัว buff บอสแบบ บัตเตสหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มัน buff แบบยิงไกลอ่ะ ป่านนี้ผมว่าบอสคงไอ้นั่นไปละ คงตายเร็วกว่านี้ไปละ อันนี้ก็ธาตุน้ำนะครับ ก็เปลี่ยน ต้องบอกว่าอย่าดูถูก <laughs> อย่าดูถูกพลังแห่งการชนะธาตุ แต่ผมว่ามันง่ายสุดแล้วนะ <laughs> บอสตัวเนี้ย เล่นตาเดียวชนะเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลย บอส110อะ บอสได้90 100ที่ผมเล่นมาเหมือนจะยากกว่านี้หน่อย แต่อย่างว่าตอนนั้นผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องหอคอยเท่าไหร่ไงก็เพราะว่าแบบพอเรารู้แล้วมันก็เลยเล่นง่ายมั้ง แต่ผมว่าด่านบนๆก็คงไม่ง่ายเหมือนอย่างเงี้ยมั้ง <laughs> มันไม่ง่ายแปลกๆไงมันอาจจะบอกว่าเลขหนึ่งไงเลขหนึ่งให้ง่ายก่อนเดี๋ยวเลข2เลข3เลข4อ่ะเริ่มละเตรียมละ โอ้โหไม่อยากจะคิดด่าน200เลยวะ <laughs> ขนาดยังไม่ถึงยังคิดไปแล้วอะ <laughs> ใจเย็นก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึง ถ้าไม่ติดด่านอะไรอะ โอเคอีก2ตัวนะครับ ตัวเดียวเลนล่าง เรียบร้อย จบอย่างสวยงาม มันบอสจริงป่าวะเนี่ย <laughs> หอคอย โทรเรียกครูฝึกมาหน่อยดิ ฝึกมันให้เก่งกว่านี้ดิน้องโอ้โห ผ่านเฉยเลยอะ <laughs> พลังแห่งการชนะธาตุจริงๆ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ